ว่าตอนตอนตอนคุณไป road trip กับชาวแก๊งเนี่ย
ครับ
ไปไหนกันมาบ้างนะฮะ
ก็จะมีบางแสนจะไปบ่อยบางแสนชลบุรีแล้วก็ล่าสุดเขาไปเอ่มอยุธยาไปกินกุ้งกินอะไรเงี้ย
หรอ
ใช่
ก็ไปแล้วไม่ได้ค้างเหรอก็ก็กลับนี่เหรอ
ไม่ไม่ค้างครับคือมันจะเป็นกฎของกลุ่มว่าเราจะออก road trip กันประมาณ สองอาทิตย์หนึ่งที
อือหือ
ในวันอาทิตย์
อือหือ
เช้าเพราะว่าเป็นวันที่เหมือนทุกคนน่ะ ว่างแล้วก็ตอนเช้าพอเสร็จพอขับเสร็จก็ไม่เกินสิบเอ็ดโมงทุกคนก็ได้
ไม่มีงาน
ไม่ดูอาราเล่กันเหรอไม่
กลับไปทำต่ออะไร
เราไม่ดูจักรจักรวงวงหรอ
เออ
นึกภาพพี่หนุ่มกรรชัย
สามเสียน
นั่งดูอาราเล่
เออไม่ดูละไม่ดูละครของของค่ายสามเสียนเหรอ
ไม่ไม่ดูไม่ดู
ทำไมไม่ดูนะมันสนุกมากนะจริงๆอยากให้ดู
เนี่ยก็เธอมัวแต่ไป road trip ไง
ไม่คือจำได้ล่าสุดที่ดูคือนกขุนทอง
ถ้าเธออยู่ดู
เจ้าขุนทองด้วย
เจ้าขุนทอง
อ่าผิดด้วยอ่าเห็นไหม
แต่เจ้าขุนทองอะไปโล
เออนั่นแหละนั่นแหละเห็นไหมยังจำผิดเลย
เธอฉันอยากรู้ road trip มันคืออะไรอยากนัดกัน
คือมันคือมันเป็นการที่นัดรวมตัวทุกคนสมมุติว่าวันอาทิตย์นี้มีสิบคนเขาเขาจะลงชื่อกันว่าอาทิตย์นี้มีใครไปบ้าง
อืม อืม
ก็จะลงชื่อลงชื่อแล้วก็พอไปถึงก็จะนัดเจอกันก่อนในกรุงเทพสถานที่หนึ่งเหมือนกินกาแฟกันก่อน
อ่า อ่า
อ่า
หลังจากนั้นปุ๊บก็พอทุกคนเข้าในรถของตัวเองปุ๊บก็จะ มีการเอ่อ voice call
วอ หรอ
อ่าใช่ voice call กันใน ไลน์ อะไรเงี้ยแล้วก็ ก็จะขับคุยกันอ่ะ
อืม
สนุกสนานแล้วก็
อืม
อ๋อบอกเฮ้ยเอ้ยรถ
เอ้ย นู่นนี่
อ่า
ตายเฮ้ยมึง
อ่า
อ่า
สะบัดว่าอะไรเงี้ยหรอ
อะไรอย่างเงี้ยแบบเฮ้ยพี่หนุ่มแซงไปเลยหรือว่าอ่านายขึ้นมาอ่าตรงนี้ตรงนี้จุดถ่ายรูปก็จะมีอีกคันหนึ่งที่เป็นช่างภาพ
อ๋อเหรอ
ใช่
อันนี้คือการขับรถไปด้วยกันอย่างเงี้ยคือเรียกว่า
ใช่
road trip อะไรอย่างงี้ไปอ่ะ
ใช่ใช่
หรอถ้าเกิดไหนไหนไหนก็คุยกันแบบขึ้นรถแล้วก็ต้องมี
แล้วที่พวก
voice call คุยกันอ่ะ
เออ
ไม่ชอบเป็นบัสยี่สิบที่นั่งอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
แล้วก็วนแล้วก็อยากเร็วก็ก็วนกันขับก็ได้นะอ่า
เออ เออ
เดือนนี้หนุ่มกรรชัยขับนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปักปักหลังเป็นเดี๋ยวนายณภัทรขับอะไรอย่างเงี้ยมัน
เออ
เปิดเพลงเบนซ์สปอร์ตได้ด้วยอ่ะแล้วก็เต้น
มัน เออ
อ๋อ
เออ
เต้นเต้น
อันนี้อันนี้จะเปิดเพลงไม่ได้อันนี้จะคุยกันสนุกสนานยิงมุกเล่นโฮเฮฮา
เหรอ มัน feel ขับรถแบบตัวใครตัวมันแต่เหมือน
อ๋อ
อืม
ไปด้วยกันแล้วอุ่นใจอย่างเงี้ยหรอ
อ๋อ
มันเออมันมัน
ถ้าอยู่บนรถบัสแบบ
มันไม่ไม่ได้ไม่ได้ตัวใครตัวมันคือมันมันทุกคนคุยกัน
อ๋อ
ผ่านผ่านในโทโทรศัพท์ในในในรถอะไรเงี้ยมันเลยสนุกเพราะว่าได้คุยกันนี่แหละ
อ๋อ
อารมณ์เหมือนแบบ
ก็เนี่ยเออขึ้นรถบัสเออขึ้น
แต่อย่างนี้สนุกกว่าป่ะ
เออ
รถบัสยี่สิบที่นั่งอ่ะใครเบื่อเบื่อก็เล่นไพ่ได้ด้วยนะ
อ่า
โอ้จริง
ที่แบบประเภทแจกไม่เยอะอาจจะพวกแบบป๊อกเด้งหรือว่า
เดี๋ยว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  เดี๋ยวลองเอาไปเสนอดู
อืม
แบบว่าอาทิตย์นี้พี่หนุ่มขับแล้วก็เออนายณภัทรหรือพีพีบิวกิ้นนั่งอยู่ข้างหลัง
เออเออ อืม ใช
นี่ว่ามันเหมือนแบบขับแบบว่าเหมือนทหารอากาศ
่ เออ
อืม
ป้าที่แบบมีเจ็ตส่วนตัวกันแล้วก็แบบว่าทุกคนเดินหน้าไปเลย
ไม่ไม่ไม่ขนาดนั้นเขาคุยเรื่อยเปื่อยคุยเรื่องเรื่อยเปื่อยคือพอเวลามันขับรถแล้วมันคือเราไม่ได้ขับเร็วกันตลอดเวลามัน
เหรอ
อ่า
มีช่วงที่ค่อยๆขับ ดูวงดูวิวก็คุยกันสนุกสนานอะไรเหมือนแบบว่าปลดปล่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วมีคนที่แบบมาเข้าแก๊งแต่ว่าไม่ได้มีรถแต่งป้าเป็นรถแบบเหมือนฉันอย่างเงี้ยแบบ Fortuner อย่างเงี้ย
จริง ไม่จริงจริงๆแก๊งเนี้ยเขาไม่ได้จำกัดว่าต้องเป็นรถอะไรค
อืม
ื อคือมาอยู่มามา
อ๋อเหรอ
หรอ
ขับด้วยกันได้
เราขับรถเครื่องตามกันป้า
ก็เลยขับจักรยาน
เออแต่รถเครื่องมาสองคนตามข้างหลัง
ไม่แต่ว่ารถอะไรก็ได้แต่ว่าตามพี่หนุ่มไม่ทันแค่นั้นเองใช่
โอเค เอาให้ตามเขาให้ได้เอ่
ใช
อ
แล้วพี่หนุ่มเวลาเวลาคุย voice call กันอะ เขาเคยมาแขกในโหนกระแสให้เราฟังตอนตอน
ไม่ไม่คือพวกเราพวก
มีปะ
เขาเคยเล่าเรื่องตอนกระเป๋าแอร์เมสเขาก็เขา
เอา
เออ
ก็เขา
คือพวกเราทุกคนน่ะติดตามโหนกระแสคือคนในแก๊งอ่ะแล้วเวลาพี่หนุ่มมาก็จะคุยก็ถามพี่มันมีเทปเทปหนึ่งที่เป็นเอ่อผู้ชายที่จะเอาเมียน้อยเข้าบ้าน
เออเออที่ที่ที่พังบ้านที่พังบ้านเออ
อ่า ผมก็ถามเลยพี่พี่ตอนพี่คุยกับเขาอ่ะพี่รู้สึกไงวะอะไรเงี้ยเขาก็แบบว่า พี่พี่ก็ไม่รู้พี่ก็ อะไรก็ไม่รู้อะไรเงี้ยแบบ ทุกครั้งที่ไป road trip ปุ๊บมันจะมีโหนกระแสที่เป็นที่เป็นประเด็นออกมาให้ทุกคนได้พูดอะไรเงี้ยเขาก็จะคุยก็จะถามความรู้สึกพี่หนุ่มจริงๆว่านั่งอยู่ตรงนั้นน่ะรู้สึก
ตัวพีคๆเออเออ
อ่า
ยังไงอะไรเงี้ย
อืม
ไปมาไปมา
เออฉันอยากไป road trip นี้จังเลยอยาก
เราไปใช่แต่แต่ว่าไม่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องวิวทิวทัศน์เลย
เออ
อยากอยากรู้เบื้องหลัง
อยากไปรู้เรื่องอย่างเดียว ไปไหมเราคันหนึ่งไหมสามคนเดี๋ยวสลับกันขับไหม
ให้กูขับได้เหรอ
ไม่ได้เธอขับรถไม่เป็น
แต่ว่าฉันเหยียบได้ร้อยร้อยนะร้อยกิโลเมตร
ต่อชั่วโมง
แต่ไม่ใช่ต่อชั่วโมงนะต่อสัปดาห์นะจ๊ะ
สอง <laughs>